สวัสดีครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะครับวันนี้ครูฮิวโก้นำแนวโจทย์อีกหนึ่งแนวนะมาให้น้องๆได้รับชมกันนะครับโจทย์แนวนี้ว่ายังไงบ้างนะครับโจทย์แนวนี้บอกว่ากำหนดให้ A ดอกจัน B เท่ากับ B ลบสี่ส่วน A ลบ A บวกสามนะครับคราวนี้เมื่อ C เป็นหรมของ สิบ ยี่สิบห้า และ สี่สิบห้า D เป็นครนของ เก้า สามสิบหก และก็ แปดสิบเอ็ด นะครับโจทย์บอกว่าให้จงหาค่าของ C ดอกจัน D ดอกนะครับข้อนี้เราจะใช้ความรู้เรื่องการหาหรมใช้ความรู้เรื่องการหาครนนะครับเพื่อมาแก้ปัญหาโจทย์นะครับอันดับแรกเบื้องต้นเลยคือใช้ความรู้ตรงนี้นะครับก็มาเริ่มต้นกันที่การหาหรมก่อนนะครับหา C นะครับนะครับหา C ว่า C จะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ก็นำสิบนะครับยี่สิบห้า และก็สี่สิบห้านะครับ มาหา หาเลยครับหาหรมนะครับหรมก็คือต้องหาเลขที่หารลงตัวทุกตัวนะนะครับหาได้ลงตัวทุกตัวข้อนี้ห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า แล้วก็จบครับเพราะว่าสองแล้วก็ห้าแล้วก็เก้าเนี่ยไม่มีเลขสุดคูณแม่ไหนที่หารแล้วได้ลงตัวทั้งสองและห้าและเก้าเราจึงหยุดและวงเป็นรูปตัว i นะครับดังนั้น ตัว c จึงมีค่าเป็นห้านะครับครูก็จะใส่ไว้ว่า c ก็ได้เท่ากับห้าเราเก็บไว้ครับ c เท่ากับห้าเราเก็บไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเรามาหาต่อนะครับเราหาอะไรต่อเรามาหาตัว d dog มั่งนะครับ ตัว d เนี่ยเราต้องหาโดยการใช้คอรนอนะครับเราก็ตั้งหารครับ นะครับแล้วก็เอาเก้าตั้งไว้สามสิบหกตั้งไว้แล้วก็แปดสิบเอ็ดตั้งไว้นะครับอย่าลืมนะใช้หลักการหาคอรนอนะ นะครับสาม สาม เก้า สามสิบสองเป็นสามสิบหก สาม หารแปดเอ็ดได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ เราก็ยังใช้แม่สามได้ต่อนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม สี่สิบสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับน้องจะเห็นว่ามันไปสุดตรงที่หนึ่งและสี่และเก้านะครับถ้าเป็นการหาคอรนอนะครับเราต้องพิจารณา ก่อนที่จะจบเราต้องคิดพิจารณาก่อนว่ามีสุดคูณอะไรที่หารลงตัวอย่างน้อยสองตัวไหมนะครับสองตัวนะครับปรากฏว่าข้อนี้ไม่มีครับ ไม่มีตัวที่อย่างน้อยสองตัวหารลงตัวเลยก็เลยต้องหยุดครับและเราก็วงเป็นรูปตัว L การวงเป็นรูปตัว L ก็คือ เราก็จะนำไอ้ที่เราวงไว้อะมาคูณกันให้หมดนะครับก็คือสามคูณสามคูณหนึ่งคูณสี่แล้วก็คูณเก้านะครับ ข้อนี้นะครับ ได้คำตอบจากการคูณก็คือ สาม สอง สี่ นะครับคอรนอก็คือสาม สอง สี่นะครับเราก็เลยได้ว่า d dog เนี่ยเท่ากับสาม สอง สี่ครูก็เอามาเก็บไว้ ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ C cat กับ D dog ในขั้นต้นเราสามารถหาได้แล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเราหา ตัวนี้ได้เสร็จมันจะเอามาทำอะไรต่อก็มาดูว่าโจทย์ต้องการหา C ดอกจัน D ใช่ไหมครับการที่จะหาคำตอบของ C ดอกจัน D ได้ต้องไปดูที่ค่ากำหนดตรงนี้นะครับเลียนแบบค่ากำหนดตรงนี้นะครับน้องดูตรงนี้นะ ตอนที่โจทย์กำหนดมามันคือ A ดอกจัน B แต่สิ่งที่โจทย์ให้แทนมาคือ C ดอกจัน D เราต้องไปแปลงครับไปแปลงแปลงนิดนึงนะครับดูตรงนี้นะครับเราก็แปลงจาก ตรงนี้ครับ เป็น C ดอกจัน D นะครับแล้วก็ไปดูตำแหน่งตรงนี้ นะครับ จากเดิม B ลบสี่ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับตำแหน่งนี้ B คือตัวตัว B กับตัว B นี้คือตัว B ที่อยู่หลังดอกจันใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัว D ลบสี่นะครับหารด้วยตัว A จากตัวที่กำหนดให้ตัว A คือตัวที่อยู่หน้าดอกจันนะเราก็เปลี่ยนตัวหน้าดอกจันเป็นตัว C เห็นไหมครับมันพัฒนาสูตรเป็นการพัฒนาสูตรจากตัวที่กำหนดต่อมาตัว A ในข้อนี้คือเอามาจากตัวที่อยู่หน้าดอกจันอันนี้ก็เอาตัวที่อยู่หน้าดอกจันเช่นกันแล้วก็บวกสาม แค่นี้เองแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหาค่าของ C ดอกจัน D โดยการแทนค่านะครับตัว D เราได้สาม สอง สี่นะครับน้องลบด้วยสี่แล้วก็หารด้วย C คือห้านะครับ และลบด้วย C คือห้านะครับแล้วก็บวกด้วยสาม อ่านะครับใกล้จะได้คำตอบแล้วนะครับสามร้อยยี่สิบสี่ลบสี่เหลือสามร้อยยี่สิบ นะครับสามร้อยยี่สิบหารด้วยห้า ใส่วงเล็บไปนะครับแล้วก็ลบห้าบวกสาม อ่าแล้วครับเอาสามร้อยยี่สิบหารด้วยห้าก่อนครับห้า หก สามสิบ ห้า สี่ ยี่สิบ ก็กลายเป็นหกสิบสี่นะครับลบด้วยห้าบวกด้วยสาม นะครับ เรียบร้อยพอได้ตรงนี้ปุ๊บก็คำนวณได้เลยครับหกสิบสี่ลบด้วยห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยสามนะครับคำตอบก็คือ หกสิบสอง เป็นคำตอบนะครับก็ตอบไปเลยข้อ ข้อควายหกสิบสองครับ เรียบร้อยครับ ครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งกับครูฮิวโก้ Powerbrain นะครับวันนี้นำตัวอย่างโจทย์อีกหนึ่งแนวนะครับมาให้น้องๆได้รับชมกันนะครับข้อนี้บอกว่าคอกวัวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตรนะครับถ้าเพิ่มความกว้างและความยาวนะครับด้านละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่คอกวัวจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับข้อนี้มี choice ให้ด้วยนะฮะ คอกวัวเนี่ยในเรื่องนี้มันมีคอกวัว ตอนแรกกับตอนหลังใช่ไหมคอกวัวตอนแรกเนี่ยจะเป็นคอกวัวที่มีความกว้างและความยาวดังนี้นะครับก็คือครูเขียนเป็นภาพให้ดูยาว สี่สิบ นะครับแล้วก็กว้าง ยี่สิบ ตามภาพนี้นะครับเสร็จแล้วต่อมานะครับเราขยายออกมานะครับให้ความยาวและความกว้างเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องมาดูก่อนว่าที่มันจะเพิ่มขึ้นเป็น อีกตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับวิธีคิดก็คือเรานำความยาวมาคิดก่อนนะครับเราก็เอา ความยาวเนี่ยคือ สี่สิบ ใช่ไหมเอามาคูณกับนะครับ การเพิ่ม ด้านละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาคิดดูนะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ ส่วนร้อยนะครับเมื่อคูณกับ สี่สิบ นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็ทำการตัดครับตัดเลยตัดโชะโชะนะครับก็จะได้ว่า เพิ่มนะครับ ไปอีก ยี่สิบ ดังนั้นจากเดิม สี่สิบ เพิ่มไปอีก ยี่สิบ ก็จะได้เป็น หกสิบ นะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราจะมาดูความ กว้างนะครับเราก็เอา ห้าสิบ นะครับส่วน หนึ่งร้อย นะครับไปคูณกับ ยี่สิบ เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับใช้สูตรการหาก่อนว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่าไหร่แล้วก็ตัดครับตัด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 นะครับแสดงว่าเพิ่มอีก สิบ นะครับ ดังนั้นจากเดิม ยี่สิบ เพิ่มอีก สิบ ก็จะได้เป็น สามสิบ นะครับ คราวนี้ เรารู้แล้วว่า ก่อนและหลังความยาวเปลี่ยนไปเป็นยังไงนะครับเราก็มาดูกันว่าพื้นที่จะเพิ่มขึ้นยังไงนะครับก็ใช้สูตรพื้นที่ในการหานะครับอันนี้ครูให้เป็นพื้นที่เดิมนะครับใช้สูตร กว้างคูณยาวนะครับยี่สิบคูณสี่สิบนะครับ ได้เท่ากับ แปดร้อยนะครับ อันนี้เป็น พื้นที่ใหม่นะครับ ก็เป็น สามสิบคูณหกสิบ นะครับได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับน้องจะเห็นว่ามันจะเป็นค่าของสองค่านี้นะครับนี่เก่านี่ใหม่ คราวนี้บอกว่าพื้นที่ที่จะเพิ่มนะเพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องใช้สูตรในการหานะครับหาส่วนที่เพิ่มนะครับว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์โดยการนำพื้นที่ใหม่นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาคือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตั้งนะครับลบด้วยพื้นที่เดิมก็คือ แปดร้อย นะครับแล้วก็หารด้วยพื้นที่เดิม เสร็จแล้วอย่าลืมคูณร้อยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสูตรในการหาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลบ อ่าแปดร้อย ก็เหลือ หนึ่งพัน นะครับก็เป็น หนึ่งพัน หาร แปดร้อย แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย นะครับ เมื่อเราคำนวณตรงนี้มานะครับ เราก็จะเอาหนึ่งร้อยตัดตรงนี้เอาแปดตัดตรงนี้นะครับ และข้อนี้นะครับก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคำตอบนะครับ นี่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับสวัสดีครับน้องๆครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับครูฮิวโก้ PowerBrain นะครับ ที่วันนี้นะครับก็จะนำตัวอย่างแนวข้อสอบมาให้น้องๆได้รับชมกันนะครับสำหรับโจทย์ในวันนี้นะก็เขาบอกว่าเมื่อ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นะครับมีค่าประมาณใกล้เคียงเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ด หนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่ามันจะเป็นทศนิยมแบบซ้ำนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วโจทย์ถามว่า เขาอยากรู้ทศนิยมตำแหน่งที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับว่ามันจะไปตรงกับเลขจำนวนใด นะครับแบบนี้นี่ สำหรับคนขยันนี่ไม่ต้องขยันนะฮะมานั่งเขียนไล่ไปทุกตัวจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ อย่างนี้ ไม่ทันแน่นอน นะครับวันนี้นำตัวอย่างของวิธีคิดแบบรวดเร็วนะครับมาให้น้องๆดูนะครับ จะรวดเร็วแบบไฮสปีดแค่ไหนก็มาดูกันนะครับวิธีแรกในการจัดการกับข้อสอบชุดนี้สมมติน้องไปเจอในข้อสอบนะครับน้องดูก่อนว่าในโจทย์ที่เขาให้มาในส่วนของตำแหน่งทศนิยมเนี่ยนะครับครูเอามาเขียนก่อนนะตำแหน่งทศนิยมมันก็คือ สามจุดหนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ด ใช่ไหมครับแล้วก็ซ้ำกับ หนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด ทำไมครูโก้ถึงต้องเขียนแบบนี้ออกมาห่างๆนะเพราะว่าต้องการให้เราเห็นว่าชุดนี้มันซ้ำเห็นปะมันจะซ้ำทุกๆครั้งมันจะไปเรื่อยๆที่การซ้ำที่ หนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด นะครับเพราะว่าโจทย์ต้องการดูทศนิยมเราก็จะมาดูที่ ตัวส่วนของตรงนี้นะครับพอพอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีทั้งหมดหกตัวนะครับก็ให้เอา ทำการนับและเขียนเลขออกมาหกตัวนะครับคราวนี้หกตัวนี้มันมีสูตรว่ายังไงครับมีสูตรบอกว่า ตรงนี้ครับในตำแหน่งที่หนึ่งเขา จะ ถูกกำหนดไว้เลยว่าตำแหน่งที่หนึ่งคือเศษหนึ่งนะครับตำแหน่งที่สองตัวนี้คือเลขสี่คือเศษสองนะครับแล้วตัวต่อมาก็คือเศษสามตัวต่อมาก็คือเศษสี่ตัวต่อมาก็คือเศษห้านะครับแล้วตัวสุดท้ายคือเศษศูนย์นะครับนี่เป็นสูตรเลยนะครับ โอเคนะครับพอมาเขียนปุ๊บนะครับเศษอันนี้หนึ่งตัวนี้หมายถึงเศษหนึ่ง สี่หมายถึงเศษสอง สองหมายถึงเศษสาม แปดหมายถึงเศษสี่ ห้าหมายถึงเศษห้านะครับแล้วก็เจ็ดหมายถึงเศษศูนย์ก็คือลงตัวนั่นเองนะครับเศษศูนย์ก็คือลงตัวคราวนี้มันเกี่ยวข้องไงกับเรื่องเศษเพราะว่าเราจะใช้วิธีนี้ครับเราจะนำเลขหกตัวนี้กับสองห้าห้าศูนย์มาหารกันนะครับตั้งหารแบบเหลือเศษนะครับตั้งหารนะครับ แบบ เหลือ เศษนะครับ ตั้งหารกันเลยนะครับก็จะได้เป็นสองห้าห้าศูนย์หารด้วยหก แบบนี้นะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็หก สอง สิบสอง แล้วก็ หก ห้า สามสิบยิ่งเขียนยิ่งเบี้ยวหก ห้า สามสิบ ลบกันเหลือศูนย์ตรงนี้ครับ คือเศษศูนย์เศษศูนย์จะเป็นตัวบอกว่าตึงตึงตึงขึ้นไปดูตรงนี้ครับเศษหนึ่งเศษสองเศษสามเศษสี่เศษศูนย์ไปเป็นตัวบอกว่าอ๋อได้มาเป็นเศษศูนย์ ก็ไปตกที่เลขเจ็ดนั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้จึงตอบข้ององูนะครับ เรียบร้อย ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับน้องๆที่ติดตามคลิปของครูฮิวโก้มาโดยตลอดนะครับก็จะเห็นว่าครูจะพยายามที่จะนำแนวข้อสอบนะครับมาให้น้องดูนะครับโดยที่แนวข้อสอบเนี่ยที่ครูนำมาให้เนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาของแนวข้อสอบในแต่ละปีที่มันขยับเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะครับมีการนำส่วนต่างๆของวิชาคณิตศาสตร์ในบทอื่นๆมาผสมอยู่บ้างนะครับบางอันก็จะมีส่วนของ ข้อสอบที่เกินหลักสูตรนะครับก็หมายถึงว่าอาจจะมีระดับชั้นที่เกินกว่าป หก นะครับนำมาปนๆอยู่บ้างนะครับเพื่อให้น้องๆได้ ลองทำโจทย์กันนะครับและวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวนะครับที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำถามเรื่องทศนิยมหาทศนิยมตำแหน่งที่ต่างๆที่ครูโก้เคยสอนไปนะครับอย่างข้อนี้ครับคือการหาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งร้อยนะครับแต่วันนี้เขาได้แฝงมาในส่วนของ นี่ครับดูหน้าตามันสิ สี่จุดสอง แล้วมีจุดอยู่ข้างบนแล้วก็สามแล้วก็ห้าแล้วก็มีจุดอยู่ข้างบนอันนี้คือสัญลักษณ์ ของทศนิยมซ้ำนะครับอยู่ในเรื่องของจำนวนของมสองนะครับนะครับจำนวนของมสองเป็นยังไงนะฮะก็ต้องมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับไอ้สัญลักษณ์จุดเนี้ยมันหมายถึงอะไรนะครับถ้าน้องไปเจอข้อสอบแล้วเขาเจอลักษณะนี้ สี่จุ จุดสองสามห้านะครับ แล้วมีจุด หัวจุดท้ายแบบนี้นะครับ ในความหมายคือนะครับ มันคือต้องการจะบอกว่า สอง สาม และห้าเนี่ยครับ มันคุมหัวท้ายนี้ครับ มันจะเป็นตัวที่ซ้ำกันนะครับ สอง สาม ห้า ซ้ำ สอง สาม ห้า ซ้ำนะครับ แล้วก็ สอง สาม ห้า ซ้ำไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ น้องทำขั้นตอนตรงนี้ เข้าใจ จะได้ตัวเลขออกมาเป็นทศนิยมแบบนี้นะครับ พอได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ความรู้เก่าที่เราเคยเรียนมานะครับ ในการหาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งร้อยได้นะครับ โอเค งั้นครูจะทวนให้นะครับ พอเราได้ตรงนี้มานะครับ เราก็จะมาดูตำแหน่งที่ซ้ำนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า จุดที่ซ้ำก็คือ สอง สาม ห้า นะครับ จำได้ไหมว่าทำยังไงครับ เรานับไปก่อน หนึ่ง สอง สาม แสดงว่ามันมีสามตัวใส่เลขสามไว้นะครับ แล้วก็กำหนดตำแหน่งครับ ตรงนี้จะเรียกว่าตำแหน่งของเศษหนึ่งนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เรียกว่าตำแหน่งของเศษสอง เขียนให้มันตรงกันตรงแถวนะ และตัวสุดท้ายเสมอเลย เสมอเลยจะเป็นเศษศูนย์นะครับ หรือหารลงตัวนั่นเองนะครับ นี่คือสูตรที่เคยแนะนำไว้นะ ในคลิปก่อนๆก็เคยแนะนำไว้นะครับ ตอนนี้ครู นำมาให้ดูนะ เป็นแนวข้อสอบอีกหนึ่งปีที่เขานำเรื่องนี้มาผสมท่านนั่นเองนะครับ พอเราได้ตรงนี้เป็นสามปุ๊บ เราไป ดูตำแหน่งที่โจทย์ถามแล้วจับหารกันนะครับ โดยการหารแบบเหลือเศษนะครับ หารแบบ เหลือเศษนะครับ เพราะว่าเราจะได้นำเศษที่ได้มาดูเพื่อหาคำตอบนะครับ ก็นำหนึ่งร้อย ตั้งนะ แล้วก็หารด้วยสาม นะครับ ครูจะพยายามเขียนไม่ให้เอียง โอ้จะยังไงไม่ให้เอียงดี <laughs> สาม สาม เก้า เก้าสิบ สาม สาม เก้า นะครับ โชะ นะครับ ก็ยังเบี้ยวอยู่ดีนะครับ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง ไปตกตรงนี้ครับ มันคือตำแหน่งเศษหนึ่งนะครับ พอได้ตำแหน่งเศษหนึ่งเสร็จเลี้ยวไปดูครับ แม่มันจะไปตรงกับตรงไหนในกลุ่มนี้นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ มันก็ไปตรงกับตำแหน่งนี้เลยครับ ซึ่งคำตอบก็คือเลขนี้ครับ เลขสอง เราสามารถตอบได้เลยว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งร้อยของข้อนี้ก็คือเลขสองนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ พบกันอีกครั้งกับครูฮิวโก้ Powerbrain นะครับ วันนี้นำแนวโจทย์สำหรับสอบเข้ามหนึ่งอีกหนึ่งแนวนะครับ มาให้น้องๆได้รับชมกันนะครับ ข้อนี้บอกว่า เจ็ดสิบสอง มีจำนวนตัวประกอบกี่ตัว คำถามสั้นๆง่ายๆแบบนี้ ถ้าเรานะครับจะทำด้วยวิธีแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือวิธีที่แบบ เราเรียนมานะจากจากความเข้าใจนะก็คือว่า ให้หาตัวประกอบก็หมายถึงหาตัวเลขที่หารเจ้าตัวเนี้ยเจ็ดสิบสองอ่ะหารเจ็ดสิบสองลงตัวมีอะไรบ้างนะครับเวลาน้องทำน้องก็จะเขียนตัวนี้เข้ามาเจ็ดสิบสองมันก็จะมีตัวที่หารลงตัวได้ตั้งแต่หนึ่งก็คือตัวมันเองนะครับกับ เจ็ดสิบสองนี่วิธีการเขียนของครูนะเห็นไหมครูจะเขียนแบบเป็นคู่เลยเพราะว่าหนึ่งหารเจ็ดสิบสองได้เจ็ดสิบสองนะครับ หนึ่งก็หารเจ็ดสิบสองลงตัวเจ็ดสิบสองก็หารเจ็ดสิบสองลงตัวเห็นไหมคิดทีเดียวได้เป็นคู่เลยนะครับแล้วต่อมาล่ะใช้แม่สองหารได้ไหมสองก็หารเจ็ดสิบสองได้ลงตัวเช่นกันนะครับสองหารเจ็ดสิบสองได้เออ สามสิบสองใช่ไหมอ่านะครับ หารผิดหรือเปล่าสองอ๋อสามสิบสอง สอง สาม หก สามสิบหกนะครับ สองหารเจ็ดสิบสองได้สามสิบหกนะครับต่อมาล่ะสามล่ะ สามที่หารเจ็ดสิบสองได้ลงตัวก็คือสามหารได้ สาม สอง ยี่สิบสี่นะครับ เห็นไหมครับเสร็จแล้วคิดต่อนะครับสี่ล่ะ สี่หารเจ็ดสิบสองก็หารได้ลงตัวเหมือนกันนะครับได้เป็น สิบแปดเห็นไหมเวลาครูโก้เขียนก็จะมีเขียนแบบซ้ายขวาแบบสองทางตลอดเลยนะครับแล้วก็ ตัวต่อมา ห้าหารเจ็ดสิบสองไม่ได้ต้องเป็นหกครับ หกหารกับเจ็ดสิบสองนะครับได้สิบสองเราก็เขียนตรงนี้เป็นสิบสองนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือแปดครับเพราะเจ็ดหารเจ็ดสิบสองไม่ได้ครับแปดหารเจ็ดสิบสองได้โดยได้เป็น เก้านะครับ แล้วตัวต่อมา ดูดูให้ดีนะครับพอตัวต่อมามันก็เป็นเก้าอีกแล้วถ้าน้องใส่ไปอีกอันนึงคู่กันซ้ายขวามันก็จะเป็นเก้ากับแปดใช่ป่ะซึ่งมันซ้ำเนี่ยถ้ามันซ้ำแบบนี้เราก็ตัดตรงนี้ทิ้งเลยไม่ต้องใช้แล้วก็หยุด ก็แสดงว่ามันมันมันครบแล้วนะครับเราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองน้องก็จะตอบว่าสิบสองนะครับ แต่ลองดูสินะครับการใช้เวลาในการคิดข้อนี้เป็นไงก็นานพอสมควรนะแล้วก็ โอกาสที่เราหารผิด หรือว่าดูไม่ครบก็มีนะครับ นี่แบบนี้นะครับเรามีวิธีที่เร็วกว่านี้ นะครับก็คือการ ใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะครับแยกตัวประกอบยังไงนะครับก็คือนำเจ็ดสิบสองมาจะเขียนตรงไหนดีเนาะอ่าตรงนี้แล้วกันนะ เจ็ดสิบสองมาแยกตัวประกอบเป็นแผนภูมิ ต้นไม้จำได้ไหมแผนภูมิต้นไม้นะครับ เก้าคูณแปดได้ เจ็ดสิบสองนะครับ แล้วก็สามคูณสามได้ เก้านะครับแตกไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้พอแตกมาเป็นจำนวนเฉพาะแล้วให้วงไว้ นะครับพอเป็นแปดตัวนี้ก็ ใช้แม่ สองคูณสี่นะครับ สองคูณสี่ได้แปด และสองนี้จะเป็นเป็นจำนวนเฉพาะเราก็เลยล็อกไว้นะครับต่อมาตรงนี้แตกได้อีกครับเป็นสองคูณสองนะครับได้สี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแตก นะครับแผนภูมิต้นไม้เหมือนรากต้นไม้ไปเรื่อยๆจนปมรากสุดท้ายมันเป็นจำนวนเฉพาะเมื่อไหร่เราก็หยุดนะครับและปกติแล้วเวลาเราแยกตัวประกอบ นะครับ เราก็จะเอาแบบนี้มาตอบใช่ไหม สองคูณสองคูณสอง แล้วก็คูณสามแล้วก็คูณสาม นะครับแต่สำหรับวิธีการแยกตัวประกอบเพื่อหาจำนวนตัวประกอบแบบนี้นะครับเราจะเปลี่ยนจากสองคูณสองคูณสองเป็นรูปแบบ ยกกำลังนะครับก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามคูณด้วย สามนะครับ ยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาสูตรของมันก็คือ นำเลขยกกำลังมาบวกหนึ่งครับเลขยกกำลังนะครับ บวกด้วยหนึ่งนะครับตรงนี้จะเห็นว่ายกกำลังเป็นสามนะครับเอาสามมาบวกหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นสองครับเอาสองมาบวกหนึ่งครับ แล้วจับคูณกันนะครับสาม สามบวกหนึ่งในวงเล็บนี้ได้สี่ นะครับสองบวกหนึ่งในวงเล็บนี้ได้สาม เห็นไหมครับพอมาคูณกันก็ได้เป็น สิบสองเช่นกันนะครับ แต่ว่าวิธีนี้จะเร็วกว่านะครับในการคำนวณ หาตัวประกอบนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ และอันนี้อันล่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็จะเห็นว่าคำถามถามแบบเดียวกันเลยแต่ว่าเลขเป็นไงครับน้องเจ็ดร้อยห้าสิบหกมีจำนวนตัวประกอบกี่ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบหกนี่เลขถือว่าเยอะนะนะครับเลขนี้เยอะเลยถ้าเราไปใช้วิธีดั้งเดิมอย่างนี้นั่งกัน ไล่กันอ่านเลยซึ่งครูคนหนึ่งแหละไม่ทำมันมันนานมากแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะครบทุกตัวหรือเปล่าครูก็จะเลือกใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะครับจะช่วยได้มากกว่านะครับโอเคก็เดี๋ยวทำแยกตัวประกอบให้ดูนะครับ ข้อนี้ เจ็ด ห้า หกนะครับ เราก็ใช้วิธีแยกตัวประกอบครูใช้แม่สองก่อน นะครับสองหารกับเจ็ดร้อยห้าสิบหกนะครับ สอง สาม หก สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก เสร็จแล้วตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับเสร็จแล้วครูแยกต่อ เอาสองหารได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับได้เป็นสอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปดอ่ะได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตรงนี้วงได้อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครูใช้แม่สามแล้วกันนะครับ สาม หก สิบแปดนะครับแล้วก็สาม สาม เก้า แล้วพอถึงตรงนี้ครูก็ใช้ แม่ เก้ากับแม่เจ็ดนะครับเจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสามแต่เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะก็เลยล็อกไว้นะครับ จนมาเหลือโค้งสุดท้ายนะครับก็คือ สามกับสามเรียบร้อย ไม่ถึงนาทีนะ ได้ ได้มาละคราวนี้สอง สองมีอยู่สองตัวก็คือสองยกกำลังสอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามมีสามตัวก็คือสามยกกำลังสาม ส่วนเจ็ดนะครับมีตัวเดียวก็ใส่เจ็ดแต่ต้องอย่าลืมใส่หนึ่งด้วยนะ ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่เป็นเจ็ดยกกำลังหนึ่ง แล้วก็นำเฉพาะ ตรงนี้ครับ เลขยกกำลังเฉพาะโซนเลขยกกำลังนี่ครับ มาแต่ละตัวมาจับบวกหนึ่งนะครับ เขียนตรงไหนดีเขียนตรงนี้นะก็กลายเป็นสองบวกหนึ่ง คูณด้วยสามบวกหนึ่ง แล้วก็คูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามคูณกับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่ง คูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เรียบร้อย สามคูณสี่คูณสอง สามคูณสี่ได้สิบสอง สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่า มียี่สิบสี่ ตัวนะครับ จะเร็วกว่ากันเยอะเลยนะครับก็ฝากไว้สำหรับ ลักษณะโจทย์ที่หาถามหาจำนวนตัวประกอบเรามีสูตรให้ให้น้องได้คำนวณได้คิด ได้อย่างรวดเร็วนะจะได้เอาเวลาที่เหลือไปทำข้อสอบข้ออื่นๆกันนะครับสวัสดีครับน้องๆครับ มาพบกันอีกครั้งครับในวันนี้ครับก็มีตัวอย่างโจทย์ที่จะมาแนะนำให้น้องๆได้ดูกันนะครับจะเป็นโจทย์แนวการแก้สมการนะครับ ข้อนี้บอกว่าถ้า สองเอ็กซ์ บวก สาม หารด้วย เจ็ด แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับเท่ากับสี่ แล้ว x ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้เราจะต้องแก้สมการเพื่อหาค่า x ก่อนนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ สองเอ็กซ์ บวก ส ม หารด้วยเจ็ดบวกด้วยหนึ่ง เท่ากับสี่ นะครับแล้วเราก็ทำการย้ายนะครับจากบวกหนึ่งตรงนี้ ให้ไปเป็น ลบหนึ่งนะครับจากบวกย้ายไปลบนะครับ ตรงฝั่งซ้ายนี้ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสามหารด้วยเจ็ดนะครับ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนะครับ สอง เอ็กซ์ บวกสามตรงนี้ เราจะเห็นว่าเจ็ดเดิมเจ็ดหารอยู่เราย้ายเจ็ดที่หารอยู่ไปคูณครับ หารอยู่ไปคูณนะครับก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ด ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ทำต่อครับเอา ตัวเนี้ยยี่สิบเอ็ดเนี้ยตั้งไว้แล้วเอาบวกสามย้ายมาเป็นลบสาม นะครับยี่สิบเอ็ดลบสาม ก็เหลือ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ หา x เดียวก็คือเอาสองย้ายไป หาร ก็จะได้คำตอบออกมาว่า x เขียนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวไม่มองไม่เห็น x เท่ากับเก้านั่นเอง นะครับได้ x เท่ากับเก้า ปุ๊บโจทย์ไม่ได้ถามหา x โจทย์ถามหา x กำลังสองเราก็นำเก้าเนี่ยมายกกำลังสอง ซึ่งเก้ายกกำลังสองก็คือเก้าคูณเก้า ก็คือ แปดสิบเอ็ดนะครับ ข้อนี้ถ้าแก้สมการแม่นๆก็ได้คำตอบสบายๆครับ ตอบ แปดสิบเอ็ดครับ